The last two years have been hard, but we're so excited that you can come and join us again.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Healthy Living by บุตรนะคะ วันนี้นะคะบุตรก็อยู่ใน Silver Retreat นะคะ ก็เป็นทริปนะคะที่บุตรได้มาฟรีค่ะ จากบริษัท Young Living ค่ะที่บุตรเป็น brand partner นั่นเอง ซึ่งมายังไงนะคะก็คือเริ่มจากการที่บุตรมีปัญหานอนไม่หลับมา สิบ กว่าปีค่ะ แล้วบุตรก็เลยได้มารู้จัก Essential Oil ของ Young Living เนาะที่ตั้งแต่ใช้ครั้งแรกก็ทำให้บุตรหายจากโรคนอนไม่หลับอย่างถาวรเลย และวันนี้นะคะ บุตรก็ได้มาที่โรงกลั่นค่ะ ได้มาดูกระบวนการกลั่นกระบวนการผลิตนะคะ แล้วก็ได้เจอผู้จัดการค่ะ ฟาร์มที่เขาได้แบบแสดงออกถึง passion ที่เขามีนะคะ จากช่วงโควิดที่มันแบบว่าถูกกักตัว แล้วก็ไม่มีใครมาเยี่ยมฟาร์มเลยเขาพวกเขาก็รู้สึกแบบหดหู่นะคะ รู้สึกไม่มีกำลังใจ แล้วตอนนี้คือเมืองเปิดอีกครั้ง แล้วพวกเราก็ได้กลับมา Silver Retreat ทำให้เขารู้สึกแบบดีใจตื่นเต้นมากๆนะคะ สิ่งนี้บุตรก็ได้ capture นะคะ ความรู้สึกพูดของเขาและอยากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เห็นถึงความ passion ความรัก ความตั้งใจของสิ่งที่เขาทำอยู่ แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะว่าทำไม Essential Oil นี้นะคะ ถึงทรงคุณค่าให้หลายๆคนนะคะ มีความสุข แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆ วัน
Helichrysum because I do this and this.
มีเฉพาะ โซนเอเชียเท่านั้น
This is the excitement that we get from all of you. When you come to our farms and you tell Dominic, the farm manager, I love the helichrysum because I use it for this, because I do this. This excitement helps us continuing on. So thank you. And if you ever have the opportunity to visit any of our farms, please do so. Every farm, like I said, grows a different plant according to the location. Different plants means different distillery, different distillation technique. The quality is something that we research constantly, but you'll always see something different. So if you have the opportunity, take it. We love to have you on the farms. The last two years have been hard, but we're so excited that you can come and join us again. And thank you for being here.
Yeah, thank you.